ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Denzel ช่องของคนรักเทคโนโลยีทางการทหาร วันนี้เราจะมาพูดถึง 2 สุดยอดยานเกราะจาก 2 ยุค 2 แนวคิดแต่เป้าหมายเดียวกันคือ ความเหนือชั้นในสนามรบได้แก่ Phantom Stryker 2025 และ Thailand Tank 2026 รถถังอนาคตของประเทศไทย เริ่มกันที่ Phantom Stryker ปี 2025 ยานเกราะล้อยางสุดล้ำที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับสนามรบยุคใหม่ ด้วยแนวคิด เบาแต่แรงคล่องแคล่วแต่ปลอดภัย Phantom Stryker รุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงจากรุ่นก่อนหน้าเกือบทั้งหมด โครงสร้างตัวถังเป็นวัสดุคอมโพสิตชนิดใหม่ที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบา จึงสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ลดการใช้พลังงานและสามารถลุยในภูมิประเทศหลากหลายได้ดียิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนของ Phantom Stryker 2025 เป็นแบบไฮบริดใช้ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและมอเตอร์ไฟฟ้า จึงสามารถเข้าสู่โหมดล่องหนเสียงต่ำได้เหมาะกับภารกิจซุ่มโจมตี นอกจากนี้ยังมีระบบจัดการความร้อนใหม่ที่ลดการปล่อยความร้อนออกจากตัวรถ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับด้วยอินฟราเรดได้ยากขึ้นอย่างมาก อีกหนึ่งจุดเด่นของ Phantom Stryker คือระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธต่อต้านรถถังและยิงสกัดก่อนที่มันจะพุ่งเข้าชนตัวรถได้ มีเรดาร์รอบทิศกล้องตรวจการอินฟราเรดและระบบเซ็นเซอร์ล้ำสมัยที่ทำให้รถถังลำนี้ มองเห็นทุกอย่างรอบตัวแม้ในความมืดสนิท อาวุธประจำตัวของ Phantom Stryker ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ ป้อมปืนหลักใช้ปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตรพร้อมปืนกลร่วม 7.62 มิลลิเมตรและยังสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังได้อีกด้วย ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ยิงได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ ด้วยระบบกันสะเทือนอัจฉริยะที่รักษาเสถียรภาพได้ตลอดเวลา ภายในตัวรถยังสามารถบรรทุกทหารได้สูงสุดถึง 9 นายพร้อมอุปกรณ์สื่อสารทางยุทธวิธีแบบเข้ารหัสระดับสูง และจอควบคุมที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบ Battlefield Network ทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถสั่งการหรือรับข้อมูลจากหน่วยอื่นแบบเรียลไทม์ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งความภูมิใจของประเทศไทยครับกับ Thailand Tank 2026 หรือที่หลายคนเรียกว่า รถถังแห่งอนาคตของไทย รถถังรุ่นนี้เป็นผลลัพธ์จากโครงการพัฒนาร่วมกันระหว่างกองทัพบกไทย สถาบันวิจัยของรัฐและภาคเอกชนโดยเน้นให้เหมาะสมกับภูมิประเทศของประเทศไทยโดยเฉพาะ Thailand Tank 2026 มีดีไซน์ที่ทันสมัยมีความคล่องตัวสูงโครงสร้างใช้วัสดุผสมที่แข็งแรงแต่เบา ทนต่อการระเบิดและการโจมตีจากอาวุธเบากลางได้ดีเยี่ยม และที่สำคัญคือราคาต่อหน่วยต่ำกว่ารถถังนำเข้าอย่างมาก ทำให้สามารถผลิตและประจำการได้ในจำนวนมาก โดยไม่กระทบงบประมาณ สิ่งที่ทำให้รถถังไทยรุ่นนี้น่าจับตามองคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีตะวันตกและตะวันออก เช่นระบบควบคุมการยิงที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก NATO และระบบป้องกันเชิงรุกที่ใกล้เคียงกับของรัสเซีย มีการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรพร้อมปืนกลร่วมและระบบยิงจรวดปราบอากาศยานระยะสั้น รถถังคันนี้ยังมีระบบ AI ในการวิเคราะห์สนามรบช่วยให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้นลดภาระของผู้ควบคุมนอกจากนี้ยังมีระบบการบำรุงรักษาอัตโนมัติที่สามารถตรวจสอบความเสียหายและสั่งการให้หน่วยซ่อมบำรุงเข้าแก้ไขได้ทันที ที่น่าประทับใจมากอีกอย่างคือ Thailand Tank 2026 ยังออกแบบให้รองรับทหารรุ่นใหม่ที่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีดิจิทัล มีระบบ HUD Head Up Display ที่แสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้ารถ ระบบควบคุมสัมผัสและการสั่งการด้วยเสียงในบางฟังก์ชัน การทดสอบเบื้องต้นของรถถังต้นแบบได้เสร็จสิ้นในต้นปี 2025 และผลที่ได้เป็นที่น่าพอใจมากครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งผ่านน้ำลึกระดับ 1.5 เมตรได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม มีความทนทานต่อแรงระเบิดใต้ท้องระดับ NATO STANAG 4569 เลยทีเดียว แน่นอนครับว่าทั้ง Phantom Stryker 2025 และ Thailand Tank 2026 เป็นตัวแทนของทิศทางใหม่ในสงครามภาคพื้นดิน ที่ไม่ได้วัดกันแค่ความแรงของปืนใหญ่หรือความหนาของเกราะอีกต่อไป แต่เน้นที่การผสมผสานเทคโนโลยี ความฉลาดและการเคลื่อนที่ที่ว่องไวเพื่อเอาชนะในสมรภูมิยุคใหม่ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Denzel ของเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์